ชีวิตบาปเกิดจากอะไร ทำไมเราทุกคนต้องเผชิญกับความบาป ความบาปทำให้เราขาดสันติสุข ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ ทำให้เราห่างจากพระเจ้า วันนี้เราจะมาดูกันครับว่า เราจะสามารถเอาชนะนิสัยบาปหรือความบาปได้อย่างไร แน่นอนครับทุกคนต้องเผชิญกับความบาป เราทุกคนไม่สามารถที่จะหนีพ้น เราทุกคนมีสิ่งที่เราทำผิดพลาด ทำให้เราขาดความสุข ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของเรา ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิต ทำให้เราห่างจากพระเจ้า ความบาปเข้ามาในโลกครับ โดยอาดัมที่ผิดพลาดและล้มลง ความบาปส่งผลมาถึงเราทุกคนในวันนี้ ทำให้เรามีชีวิตที่ห่างจากพระเจ้า เราเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเด็กๆที่ไม่มีใครสอนให้โกหก เขาถึงเลือกที่จะโกหกเองได้ ผมเชื่อเลยครับว่าไม่มีพ่อแม่คนไหนสอนให้ลูกตัวเองโกหก แต่ว่าเด็กๆเรียนรู้ที่จะโกหก เพราะว่ามันมีความบาปที่อยู่ในจิตใจ เป็นความบาปที่ถ่ายทอดกันมาจนถึงตัวเขา ทำให้เขาตัดสินใจที่จะทำความผิดพลาดนั้น ทำบาปนั้น เพราะว่าหนึ่งครับ บาปเป็นธรรมชาติของมนุษย์ ในพระคัมภีร์โรมบทที่สามข้อยี่สิบสามบอกไว้ว่า เพราะว่าทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า เราทุกคนที่นี่เป็นคนบาปและทำบาปไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่ง อาจจะเป็นบาปที่เรากระทำโดยการกระทำของเรา อาจจะเป็นบาปที่เราทำโดยความคิดของเรา ที่เราคิดไม่ดี ที่เราคิดในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง นั่นก็เป็นบาปเช่นกันครับ ดังนั้นเองเนี่ยเราจึงไม่สามารถหลีกเลี่ยงจากธรรมชาติของมนุษย์ได้ที่เราเป็นคนบาป หลายครั้งครับมนุษย์ทำบาป และไม่เกรงกลัวต่อความบาปนั้น ไม่ได้เกรงกลัวว่าผลของความบาปนั้นจะส่งผลกระทบอย่างไรในชีวิตของเขา ชีวิตบาปเกิดขึ้นจากอะไรครับ เกิดขึ้นจากการเลือกทางที่ผิด ปฐมกาลบทที่สามทำให้เราเห็นว่าอาดัมตัดสินใจเลือกทำบาปที่จะไม่เชื่อฟังพระเจ้า เลือกทางที่ผิด เลือกคิดที่ไม่ถูกต้อง เมื่อเรารู้แล้วว่าความบาปมาจากไหน เราทุกคนที่นี่เผชิญมัน แม้วันนี้เรามีโอกาสมารู้จักพระเจ้าแล้ว ตัดสินใจติดตามพระเยซูแล้ว แต่เราก็ยังมีธรรมชาติของนิสัยบาปบางอย่างที่เกาะอยู่ในชีวิตของเรา วันนี้เราจะมาดูกันครับว่า หก วิธีที่เราสามารถที่จะเอาชนะชีวิตบาปได้ อันที่หนึ่งครับ เชื่อมั่นในองค์พระเยซูคริสต์รู้ว่าพระองค์เป็นพระเจ้า ในพระธรรมยอห์นบทที่สามข้อสิบหกกล่าวไว้ว่า เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกดังนี้ คือได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ ทุกคนที่เชื่อและวางใจในองค์พระเยซูคริสต์ เขาจะได้ชีวิตนิรันดร์ เมื่อเราสารภาพบาปของเราและเรารู้ว่าเราเป็นคนบาป เราไม่สามารถช่วยให้ตัวเองรอดได้ กลับมาพึ่งพาและวางใจในองค์พระเยซูคริสต์ ให้พระองค์เป็นพระเจ้าในชีวิตของท่าน นั่นแหละครับจะทำให้เราสามารถรับเอาพระคุณความรักของพระเยซูเข้ามาในชีวิต เราจึงสามารถจะมีชัยชนะร่วมกับพระเยซูคริสต์ได้ ต่อมาครับคือเราต้องดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณบริสุทธิ์ ในพระธรรมกาลาเทียบทที่ห้าข้อสิบหก แต่ข้าพเจ้าขอบอกว่าจงดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณ และท่านจะไม่ตอบสนองความต้องการของเนื้อหนัง พี่น้องครับ มนุษย์ของเรามีความต้องการของเนื้อหนัง ที่ต่อสู้กับความต้องการของพระวิญญาณ เนื้อหนังกับพระวิญญาณต่อสู้กันครับ ทำให้เรามีความต้องการที่จะทำบางสิ่งบางอย่างตามแรงปรารถนาของเนื้อหนังของเรา ดังนั้นเองการดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณบริสุทธิ์ ทำให้เรา ต้องต่อสู้ครับร่วมมือกับพระเจ้า ร่วมมือกับพระวิญญาณบริสุทธิ์โดยการเชื่อฟังพระองค์ดำเนินชีวิตตามพระวจนะ แล้วก็ตั้งใจที่จะไม่ทำบาป สิ่งนี้เองครับจะช่วยทำให้เราสามารถที่จะเอาชนะนิสัยบาปได้ ยินดีรับการเปลี่ยนแปลงชีวิตครับ พระคัมภีร์ในสองโครินธ์บทที่ห้าข้อสิบเจ็ดกล่าวไว้ว่า ฉะนั้นถ้าใครอยู่ในพระคริสต์เขาก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไป และนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น เมื่อเรามารู้จักพระเจ้า พระเจ้าเข้ามาในชีวิตของเรา พระวิญญาณทำให้เรามีชีวิตที่บังเกิดใหม่แล้ว เราเป็นคนใหม่ในพระเยซูคริสต์แล้วครับ เรามีสภาพใหม่ในพระเจ้า ดังนั้นเองเมื่อเรามีสภาพใหม่ในฝ่ายวิญญาณแล้ว เรามีชีวิตใหม่ในพระคริสต์แล้ว เราสามารถที่จะดำเนินชีวิต เอาชนะนิสัยบาปเก่าๆของเราได้ครับ ขอให้เราตั้งใจให้พระเจ้าเข้ามาครอบครองในหัวใจเรา แล้วค่อยๆเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราร่วมมือกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระองค์ทรงโปรดบอกเรา สอนเรา เตือนเรา สิ่งเหล่านี้จะค่อยๆเข้ามาเปลี่ยนแปลงเราจากภายในทำให้เราสามารถที่จะมีกำลังเอาชนะนิสัยบาปของเราได้ ต่อมาครับก็คือให้พระวจนะของพระเจ้าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต พระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าข้อสิบเอ็ดกล่าวไว้ว่าข้าพระองค์ได้เก็บรักษาพระดำรัสของพระองค์ไว้ในใจเพื่อข้าพระองค์จะไม่ทำบาปต่อพระองค์ ใช่แล้วครับ พระวจนะของพระเจ้า เป็นแหล่งที่จะช่วยให้เราเรียนรู้สิ่งที่เราควรจะดำเนินชีวิต เราสามารถที่จะเรียนรู้พระวจนะของพระเจ้า และเราสามารถจะแยกแยะได้ว่าอะไรคือสิ่งที่เราควรทำ อะไรคือสิ่งที่เราไม่ควรทำ พระวจนะพระเจ้าจะชี้ให้เราเห็นครับว่า สิ่งนี้ คือบาปนะ สิ่งนี้คือสิ่งที่ควรทำนะ ดังนั้นเองถ้าเราเข้าใจพระวจนะของพระองค์ เรียนรู้ ศึกษา และดำเนินชีวิตตามพระวจนะพระเจ้า พี่น้องจะสามารถเอาชนะความบาปได้ครับ และต่อมาก็คืออธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ พระคัมภีร์ในหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่ห้าข้อสิบเจ็ดกล่าวไว้ว่า จงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ คำอธิษฐานของเราทำให้เราได้มีชีวิตที่ใกล้ชิดพระเจ้ามากขึ้น เมื่อเราเข้าไปหาพระเจ้า เข้าไปหาอธิษฐานกับพระองค์ ชีวิตของเราฝ่ายวิญญาณจะผูกพันกับพระเจ้า เมื่อเราอยู่ใกล้พระองค์ เราจึงสามารถที่จะมีกำลัง เอาชนะนิสัยบาป เอาชนะ ธรรมชาติบาปที่เราเคยเป็น ในอดีตได้ ขอวันนี้ให้พี่น้องมีเวลาในการเข้าเฝ้าพระเจ้านะครับ และสุดท้ายครับก็คือมีส่วนร่วมในชุมชนของคริสเตียน ในพระธรรมฮีบรูบทที่สิบ ข้อ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า กล่าวไว้ว่า และขอให้เราพิจารณาดูเพื่อจะปลุกใจกันและกัน ให้มีความรักและทำความดี อย่าขาดการประชุมเหมือนอย่างบางคนที่ทำเป็นนิสัย แต่จงหนุนใจกันให้มากยิ่งขึ้น เพราะท่านก็จะรู้อยู่แล้วว่าวันนั้นใกล้เข้ามาแล้ว พระคัมภีร์หนุนใจเรา ให้เรามีส่วนผูกพันตัวในคริสตจักรท้องถิ่น พี่น้องสามารถที่จะร่วมผูกพันตัวในกลุ่ม แอล จี กลุ่มสร้างสรรค์ชีวิตที่คริสตจักร เพื่อเราจะหนุนใจกันและกัน ท้าทายกันและกัน ให้เขาดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง หนุนใจเขาเมื่อเห็นบางคนล้มลง ให้กำลังใจเขาเมื่อเห็นเขาอ่อนกำลัง แบบนี้แหละครับ จะทำให้เราสามารถที่จะมีกันและกัน และช่วยพยุงกันและกัน ช่วยเหลือกันและกัน ให้เราสามารถที่จะเอาชนะนิสัยบาปของเราได้ การอยู่ร่วมกันเป็นชุมชน จะช่วยหนุนใจและช่วยสร้างชีวิตของเราขึ้น ชีวิตในชุมชนครับ จะขัดเกลา พวกเราทุกคนที่นี่ในการเดินติดตามพระเจ้า ดังนั้นเองการจะเอาชนะ นิสัยบาป เราเองต้องใช้หลายส่วนประกอบ ทั้งตัวเราเองพึ่งพาในพระเจ้า พี่น้องในชุมชน เป็นองค์ประกอบรวมกัน ให้เราสามารถที่จะเอาชนะเหนือนิสัยบาปได้ ขอพระเจ้าทรงอยู่กับพี่น้องนะครับ ขอบคุณครับ